มหาวิทยาลัยมหามกุฏราชวิทยาลัย วิทยาเขตศรีธรรมโศกราช ภูมิใจนำเสนอ การสะท้อนผลการฝึกปฏิบัติวิชาชีพบริหารการศึกษา ในสถานศึกษา ณ โรงเรียนเทศบาลวัดคงคาสวัสดิ์ จังหวัดนครศรีธรรมราช นางสโรชาสังคณิต นักศึกษาหลักสูตรศึกษาศาสตร์มหาบัณฑิต สาขาวิชาการบริหารการศึกษา ผู้บริหารพี่เลี้ยง นายสินชัยสุวรรณดี ผู้บริหารสถานศึกษาโรงเรียนเทศบาลวัดคงคาสวัสดิ์
โรงเรียนเทศบาล5คงคาสวัสดิ์
โรงเรียนเทศบาลวัดคงคาสวัสดิ์ เป็นโรงเรียนระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน สังกัดกองการศึกษาเทศบาลเมืองปากพนัง อำเภอปากพนัง จังหวัดนครศรีธรรมราช เปิดทำการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาล1จนถึงระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 จำนวน 15 ห้องเรียน บนเนื้อที่ 8 ไร่ 2 งาน 56 ตารางวา มีจำนวนครูและบุคลากรทั้งสิ้น 30 คน จำนวนนักเรียนทั้งสิ้น 220 คน จำแนกเป็นนักเรียนระดับปฐมวัย 69 คน นักเรียนระดับประถมศึกษา 151 คน โรงเรียนเทศบาลวัดคงคาสวัสดิ์จัดการเรียนการสอนโดยเป็นไปตามหลักสูตรที่กระทรวงศึกษาธิการกำหนด มุ่งพัฒนานักเรียนให้มีประสิทธิภาพและประสิทธิผล สามารถนำความรู้ ทักษะต่างๆ ไปใช้ในชีวิตประจำวันได้ มีการปลูกฝังคุณธรรม จริยธรรม และมุ่งเน้นให้นักเรียนมีมารยาทดี มีคุณธรรม ด้วยกิจกรรมและโครงการที่ส่งเสริม และปลูกฝังมารยาทอันงดงาม และคุณธรรมที่ดีแก่นักเรียน ทั้งนี้เพื่อให้สอดคล้องกับอัตลักษณ์ของโรงเรียน คือมารยาทดีมีคุณธรรม อีกทั้งสถานศึกษายังส่งเสริมทักษะด้านศิลปะให้กับนักเรียน โดยเฉพาะการวาดรูป ซึ่งมีการนำนักเรียนเข้าร่วมการแข่งขันในรายการต่างๆ ทั้งระดับต้นสังกัด ระดับจังหวัด ระดับภาค และระดับประเทศ และได้รับรางวัลหลายรายการ ด้วยเหตุผลดังกล่าว จึงส่งผลให้ทางสถานศึกษา มีเอกลักษณ์ที่ชัดเจนคือศิลปะสร้างสรรค์ การปฐมนิเทศ นักศึกษาฝึกประสบการณ์วิชาชีพ การบริหารการศึกษา ในสถานศึกษา ได้ศึกษาขอบข่ายงานในการฝึกประสบการณ์ ประกอบด้วย ฝ่ายบริหารงานวิชาการ ฝ่ายบริหารงานงบประมาณ ฝ่ายบริหารงานบุคคล และฝ่ายบริหารงานทั่วไป ฝ่ายบริหารงานวิชาการ โดยนายสุรชัยทองอ่อน หัวหน้าฝ่ายบริหารงานวิชาการ ประกอบด้วยขอบข่ายงานคือ กลุ่มงานบริหารงานวิชาการ กลุ่มงานพัฒนาหลักสูตร กลุ่มงานการจัดการเรียนการสอน กลุ่มงานวัดผลและประเมินผลและเทียบโอนผลการเรียน และกลุ่มงานพัฒนาระบบประกันคุณภาพการศึกษา ฝ่ายบริหารงานงบประมาณ โดยมีนางสาวสุมาลีคังมณี เป็นหัวหน้าฝ่ายบริหารงานงบประมาณ มีขอบข่ายงานคือ 1. งานวิเคราะห์และจัดทำแผนของสถานศึกษา 2. งานจัดทำและเสนอของงบประมาณ 3. การตรวจสอบ ติดตาม ประเมินผล และรายงานผลการใช้เงิน และผลการดำเนินงาน 4. การระดมทรัพยากรและการลงทุนเพื่อการศึกษา 5. การบริหารการเงิน 6. การบริหารบัญชี และ 7. การบริหารพัสดุและทรัพย์สิน ฝ่ายบริหารงานบุคคล โดยมีนางบุษยรัตน์ รัตนมณี เป็นหัวหน้าฝ่ายบริหารงานบุคคล มีขอบข่ายงานคือ 1. งานวางแผนอัตรากำลังและกำหนดตำแหน่ง 2. งานสรรหาการบรรจุแต่งตั้งและออกจากราชการ 3. งานสารบรรณและเลขานุการฝ่าย 4. งานวินัยและการรักษาวินัย 5. งานสร้างเสริมประสิทธิภาพในการปฏิบัติราชการ 6. การประเมินผลการปฏิบัติงานและเลื่อนขั้นเงินเดือน 7. งานทะเบียนประวัติและเลื่อนวิทยฐานะ และ 8. งานเวรยามและรักษาความปลอดภัย
โรงเรียนเทศบาลห้าคงคา
ฝ่ายบริหารงานทั่วไป โดยมีนายสุทธิพงษ์ ลักษณะปิยะ เป็นหัวหน้าฝ่ายบริหารงานทั่วไป มีขอบข่ายงานคือ 1. งานสำนักงาน 2. งานประชาสัมพันธ์และสัมพันธ์ชุมชน 3. งานอนามัย 4. งานอาคารสถานที่ 5. งานสิ่งแวดล้อมและภูมิทัศน์ 6. งานบริการสาธารณะ และ 7. งานโสตทัศนศึกษา
มีปัญญาเชี่ยวฉลาดไม่ขลาดเขลา คุณธรรมนำวิชากล้าเชิงเชา มีชุมชนอุ้มชูเราด้วยหวังดี สถาบันเทศห้าขอประกาศ จะสร้างคนสร้างชาติไม่นายนี้ ผลิตผลคนมีค่าคู่ชาตรี สร้างคนดีเพื่อทดแทนคุณแผ่นดิน ลูกคงคาข้าควรคงทรงคุณค่า